สวัสดีครับผมผม tee mm chanel ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะไปเล่นมินิเกมชื่อว่า Survival Mode Survival Game นะครับ เฮ้ย อะไรวะ เข้าได้แล้ว เอาง่ายๆเลยมินิเกมเนี่ยผมจะไปวิ่งไปตรงกลางเด็ดขาดผมจะวิ่งไปทางนู้น ไปหลังผมผมไม่อยากไปตรงกลาง อยู่ห่างเขาก็ดีวะ สวัสดีคุณสตีฟ นี้ผมก็ได้ skin รอดแบบพี่เวฟนะครับ อ๋อ แต่ skin ประจำตัวผมก็มีสวัสดีคุณปา โคตรคือ เหลืออีกกี่นาทีครับ ไม่ ไม่ได้เดินหรอกไม่ได้วะเออก็กลับมาเหมือนเดิม โอ้มันไม่ให้เดินใช่ไหม ทุกคนมันก็จะกลายเหมือนเดิม อ๋อนี่ผมเล่นผมเล่นภาค หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่นะครับ รอกันมันนานมากเลยเนี่ย สามสิบวิ สามสิบวิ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  เน็ตผมอาจจะแก้ไปหน่อยขึ้นสองขีดนะ Wi-Fi นะ วิ่งไม่ได้พอดีนะ เตรียมตัว ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โหวิ่งไปตั้งนานอะ เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นอะไรครับ ออกเถอะนะ ออกครับ เข้าใหม่ เข้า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 ดีก็ได้ครับโอ้โอ้ แต่ชอบดึงหัวมาไว้ครับ คือคล้ายๆอะไรเก่าเลย แต่ก็ไปวิ่งตรงกลางเหมือนเดิมนะครับนะ ยืนรอเฉย ยืนรอเฉยแล้วต่อยเพื่อนเรานะต่อยให้มือแตกเลยนะ ไม่ได้เกมเมื่อกี้นี่ด่านเมื่อกี้เนี่ยโอ้ผมเป็นอะไรไม่รู้นะขออภัยด้วยนะครับ เล่นไม่ได้ ด่านนี้น่าจะเล่นได้สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเวฟคุงแต่ทำไมดำจังเนี่ย เตรียมตัว เดินหลัง ป้าไปแล้ววิ่งถอยหลังไปแล้วไปแล้วอย่าตามมานะ อย่าตามมานะเดินไปหากล้องกัน ขอร้องเถอะอย่าตามมา อย่างนี้ไม่มีกล่องให้เลยเนี่ย อยากได้กล่องอยากได้กล่องอยากได้กล่องนี่ โอ้ย ดูไง โอ้วับ เปิดเปิดเปิดเฮ้ย ได้แล้ว เปิดตู้อีกครับ ขึ้นฝั่งนี้ด้วย ดิมีคนมาแถวนี้ดีกว่า เออเจ็บ มาเลยครับลืมเปิดศึกได้ มาเลย หุย แหลกแน่ ฟันเอ้า เราตายแล้ว เฮ้ยชนะโอ้เย่ ไม่มีอาวุธแล้วโอ้ตาย เฮ้ยมาไหมเนี่ย เก็บไปได้หนึ่งครับจังหวะนี้ ใครหมดแล้วเหลือสติ๊ก ไปดีกว่าขึ้นดีกว่าเรา อยู่เราไปหาดาบก่อนไปหาขวานอะไรก็ได้ที่มันใช้ สามารถตีมันได้นะครับ เห็นอยู่ในกรณีแหละมีขวานไม้ มา นี่ใช้ของทองนี้หมดเลย ภาคเอามา ภาคใหม่เนี่ยสูหนึ่งจุดศูนย์จุดสี่เนี่ยมันก็สามารถใช้ใส่ชุดเกราะได้นะครับ แบบว่าเรามาปุ๊บเราจับปุ๊บเรากดค้างปุ๊บใส่ให้อัตโนมัตินะ ก็ดีอยู่สามารถแลกของกับ เอ็น พี ซี ได้นะส่วนภาคเนี้ย เอ ซี วิลเลจเจอนั่นแหละ ไปเราไปลุยดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดซับเลยนะครับ Subscribe ติดตามแหละ เฮ้ยไงไง ยาแดนอ้าว มีคนมาแล้วเนี่ย ไม่มืดจังวะเนี่ย บอกเลยว่ามองไม่เห็น เข้าทางไหนทีเนี้ย เห็นไหมมันเหลืออีกสี่นาทีว่าจะได้มันจะได้บีบโลก ให้เข้าด้วยกันนะครับ เรามาฆ่ากันนี่แหละ ต้องมีคนมาแล้วชัวร์ ยังว่ะ เหี้ย ได้ดาบทองครับ ยี่มาคนซอสมาเถอะ มา อีกสามนาทีนะครับ โล่มันก็จะบีบเข้าด้วยกัน แมปเนี่ย แล้วก็มาตีกันนะครับ แบบเห็นหน้ากันเนี่ย แบบใกล้ๆกันเลย มันไปยังไงวะ มา ออกมาแล้วหรือเปล่านะ ยัง เออนี่ไง อ้าวเขามาเดินมานานแล้วมันย้อนมาทำไมเนี่ย เขากำลัง เราไป สายเจียกดีกว่า เอาไปไม่ได้อีก เอาแล้ว <coughs> พอดีเป็นหวัดนะนะ นี่แหละ อู้อู้ คือมันตีแรงจังวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้ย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  โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน ดีดี เฮ้ย นี่แหละ ชุดเหล็กเทคตัว อุ้ย เดมอนเหรอ เดมอนเหรอ โอ้ เดสวอลเล่เลยครับ เราคลิปนี้จบไปแค่นี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ